เคยสงสัยไหมครับว่าบริษัท e-commerce ยักษ์ใหญ่อย่าง JD.com เนี่ยที่เราเห็นเอ่อรายงานตัวเลขรายได้ออกมาโอ้โหเติบโตน่าประทับใจมาก ทะลุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่พอไปดูบรรทัดสุดท้ายเอ่อทำไมกำไรมันกลับหดตัวลงไปเกือบครึ่งเลยล่ะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ มาดูยักษ์ใหญ่จากจีนรายนี้กันว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นในสนามรบ e-commerce แล้วก็ Delivery ที่ตอนนี้กำลังแบบแข่งขันกันดุเดือดมาก ๆ เลยครับ เราจะมาสำรวจกันตั้งแต่เอ่อโมเดลธุรกิจของ JD เลยทำความเข้าใจว่าเขาหาเงินมาจากไหนกันแน่ อะไรคือจุดแข็งหรือที่เขาเรียกกันว่าคูเมืองทางธุรกิจ ที่ทำให้เขายังยืนหยัดอยู่ได้ แล้วก็ความท้าทายใหญ่ ๆ ที่กำลังเจออยู่ตอนนี้ รวมถึงมุมมองที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่กำลังจับตามองบริษัทนี้ในระยะยาวอยู่ งั้นเรามาเริ่มกันที่แกนหลักของ JD.com กันก่อนเลยดีไหมครับ คือเขามีเสาหลักในการสร้างรายได้อยู่ สาม ส่วนใหญ่ ๆ นะครับ หนึ่ง ก็คือ JD Retail ส่วนนี้ก็จะครอบคลุมทั้งการขายสินค้าเองโดยตรง หรือที่เรียกว่า วัน พี First Party อะครับ คือ JD ซื้อของมาสต็อกเองขายเองเลย แล้วก็ยังเป็นเอ่อตลาดกลางด้วยเป็น Marketplace ให้ร้านค้าอื่น ๆ เข้ามาเปิดร้านขายของได้ เน้นหนักไปที่กลุ่มพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า มือถือ สินค้าจากซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็ของใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปนะครับ สอง ก็คือ JD Logistics ครับ อันนี้เป็นแขนขาสำคัญเลย ด้าน Logistics แบบครบวงจร ตั้งแต่เครือข่ายคลังสินค้าขนาดใหญ่ การบริหารสต็อก ไปจนถึงการจัดส่งสินค้าถึงหน้าบ้านลูกค้าเลย ซึ่งบริการตรงเนี้ยไม่ใช่แค่สำหรับธุรกิจของ JD เองนะครับ เขายังเปิดให้บริการกับบริษัทภายนอกอื่น ๆ ด้วย ก็ถือเป็นอีกแหล่งรายได้สำคัญของเขาครับ และ สาม คือกลุ่ม New Businesses หรือพวกธุรกิจใหม่ ๆ ที่กำลังเร่งสร้างการเติบโตอยู่ อย่างเช่นเอ่อ Instant Retail บริการส่งสินค้าด่วนภายใน สามสิบถึงหกสิบ นาที แล้วก็ที่เพิ่งแบบว่าสร้างความฮือฮาไปเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบห้า นี่เองครับ คือการโดดเข้ามาในตลาดส่งอาหาร Food Delivery ใช้ชื่อว่า JD Takeaway ทีนี้พอเรามาดูผลประกอบการล่าสุดนะครับ ไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ที่เขาประกาศออกมา กลางเดือนสิงหา ภาพที่เห็นก็คือรายได้รวมเนี่ยโตแข็งแกร่งมากครับ ยี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ เทียบกับปีก่อนหน้า ถือว่าเป็นอัตราการเติบโตรายไตรมาสที่สูงสุด ตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย โดยเฉพาะส่วนของ JD Retail นี่โตกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ ตัวเลข top line หรือรายได้เนี่ยดูดีมากจริง ๆ ค่ะ แต่ประเด็นที่ต้องขีดเส้นใต้เลย แล้วก็น่าจะเป็นหัวใจสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องกำไรสุทธิค่ะ มันปรับตัวลดลงไปแบบรุนแรงมากเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ไม่ว่าจะคิดตามมาตรฐานบัญชี จี เอ พี พี หรือแบบ non-GAAP ที่ปรับปรุงรายการพิเศษออกไปแล้วก็ตามค่ะ สาเหตุหลักๆ เลยนะคะ ก็มาจากการที่บริษัทตัดสินใจทุ่มงบประมาณจำนวนมหาศาลจริง ๆ ค่ะ เพื่อจะรุกเข้าสู่ตลาดใหม่ๆ ที่การแข่งขันสูงปรี๊ดเลย โดยเฉพาะธุรกิจส่งอาหาร JD Takeaway แล้วก็ธุรกิจส่งด่วน Instant Retail เนี่ยค่ะ มีการใช้เงินอุดหนุนหรือ Subsidies เยอะมาก ทั้งเพื่อดึงดูดร้านค้าให้เข้ามาอยู่ในระบบ แล้วก็ดึงดูดลูกค้าให้มาใช้บริการ คือการทุ่มเงินแบบเนี้ยแม้จะช่วยกระตุ้นยอดขายได้จริงนะคะจำนวนผู้ใช้งานก็เพิ่มขึ้น แต่ว่ามันกดดันอัตรากำไรของทั้งบริษัทอย่างหนักเลยค่ะ อันนี้เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากของสงครามราคาในอุตสาหกรรม ที่ผู้เล่นรายใหญ่ต่างกำลังเผาเงินสู้กันแบบดุเดือดจริง ๆ มีคนประเมินกันว่า เม็ดเงินที่ทั้งอุตสาหกรรมใช้ไปกับการอุดหนุนเนี่ย อาจจะสูงถึงระดับหมื่นล้านหยวนต่อไตรมาสเลยนะคะ
โห หมื่นล้านหยวนต่อไตรมาส แล้วการเปิดตัว JD Takeaway เมื่อเดือนกุมภาสองพันยี่สิบห้า นี่ ก็ถือว่าเคลื่อนไหวได้แบบท้าทายมากเลยนะครับ เขาออกโปรที่เรียกว่าแรงสุดๆเลย ค่าคอมมิชชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ตลอดทั้งปีสำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมช่วงแรก ๆ อันนี้คือการประกาศสงครามโดยตรงกับเจ้าตลาดเดิมอย่าง Meituan กับ Elegate Me เลยนะครับ และแน่นอนมันก็ยิ่งทำให้การแข่งขันในสมรภูมิ Instant Retail ที่มันเกี่ยวๆกันอยู่แล้วเนี่ย ร้อนระอุขึ้นมาอีก
ใช่เลยค่ะ ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือ รายได้โตจริงค่ะ ผู้ใช้งานก็เพิ่ม ความถี่ในการซื้อก็ดูเหมือนจะดีขึ้น แต่มันคือการแลกมาด้วย margin หรืออัตรากำไรที่หดตัวลงแบบน่าตกใจเลยค่ะ นักวิเคราะห์จากหลายสถาบันการเงิน ก็ออกมาให้ความเห็นไปในทางเดียวกันนะคะ ว่าแรงกดดันจากค่าใช้จ่ายเรื่องเงินอุดหนุนพวกเนี้ยจะยังคงส่งผลกระทบต่อไปอีกอย่างน้อยๆก็ สิบสองถึงยี่สิบสี่ เดือนข้างหน้าเลยค่ะ ถ้าหากว่าสงครามราคานี้ยังไม่มีสัญญาณว่าจะเบาลงนะคะ
อืม ครับ นอกจากสู้ศึกในบ้านที่จีนแล้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นี่ JD.com ดูเหมือนจะเร่งเครื่องขยายธุรกิจไปต่างประเทศอย่างจริงจังด้วยนะครับ อย่างในตะวันออกกลางนี่เห็นชัดเลย มีการลงทุนตั้งศูนย์กระจายสินค้า คลังสินค้าใหญ่ๆ ทั้งในดูไบทั้งอาบูดาบีเลย แล้วก็เปิดตัวบริการขนส่งพัสดุชื่อ Joy Express ในซาอุด้วย ที่เขาเคลมว่าส่งได้ภายในวันเดียว ส่วนในยุโรปก็มีการรีแบรนด์ธุรกิจเดิมเขาที่ชื่อโอชามาไปเป็น Joy Buy และก็เร่งขยายแพลตฟอร์ม e-commerce ในยุโรปมากขึ้นด้วยครับ
การขยายไปต่างประเทศในจังหวะนี้น่าสนใจมากค่ะ มันสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของ JD.com นะคะ ในการที่จะหาแหล่งรายได้แล้วก็โอกาสทำกำไรใหม่ๆ ที่อาจจะไม่ต้องเจอการแข่งเรื่องราคาที่มันรุนแรงบ้าเลือดเหมือนในตลาดจีนนะคะ เป็นกลยุทธ์กระจายความเสี่ยง แล้วก็สร้างฐานการเติบโตสำหรับอนาคตค่ะ
ครับ พอเราเข้าใจภาพรวมธุรกิจความท้าทายเบื้องต้นแล้วเนี่ย ประเด็นสำคัญถัดมาก็คือ แล้วอะไรคือจุดแข็ง หรือที่ในวงการลงทุนเขาชอบเรียกกันว่า คูเมืองหรือ moat ครับ ที่ทำให้ JD.com ยังรักษาความได้เปรียบ และก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ ท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดขนาดนี้ จุดแข็งแรกที่ชัดเจนมาก ๆ แล้วก็เป็นที่ยอมรับกันกว้างขวางเลย ก็คือระบบโลจิสติกที่ JD ลงทุนสร้างขึ้นมาเองครับ ตั้งแต่เครือข่ายคลังสินค้าที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ ไปจนถึงกองทัพพนักงานจัดส่งของตัวเองเลย การมีโครงสร้างพื้นฐานพวกนี้ทำให้ JD สามารถควบคุมคุณภาพบริการได้ดีกว่าคู่แข่งหลาย ๆ ราย สามารถการันตีความเร็วในการจัดส่งได้ อย่างในหลายเมืองใหญ่ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้รับของเลย และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือมันช่วยสร้างความไว้วางใจกับผู้บริโภคในเรื่องสินค้าของแท้ แล้วก็บริการหลังการขายที่เชื่อถือได้ครับ จุดแข็งที่ สอง ก็คือ การสร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่งในเรื่องความน่าเชื่อถือแล้วก็สินค้าของแท้ ควบคู่ไปกับการใช้โมเดลธุรกิจแบบ วัน พี หรือ First Party ที่ JD เป็นคนซื้อสินค้ามาสต็อก แล้วก็ขายเองโดยตรง ค้าที่มูลค่าสูงสูง หรือสินค้าที่ผู้บริโภคให้ความสำคัญกับความน่าเชื่อถือเป็นพิเศษ อย่างเช่น เครื่องใช้ไฟฟ้า มือถือ สินค้าแม่และเด็ก พวกนี้ครับ การทำแบบนี้ทำให้ JD ควบคุมประสบการณ์ลูกค้าได้ตั้งแต่ต้นจนจบเลย ทั้งเรื่องราคา คุณภาพสินค้า การรับประกันต่างๆ จุดแข็งที่ สาม คือฐานลูกค้าที่เหนียวแน่นครับ ในกลุ่มสินค้าจำเป็นหรือ non discretionary การที่ผู้บริโภคจำนวนมากคุ้นเคยกับการสั่งของใช้ประจำวัน สินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตผ่านแพลตฟอร์ม JD เป็นประจำเนี่ย มันทำให้เกิดความถี่ในการซื้อที่สูง ซึ่งเป็นโอกาสสำคัญเลยครับ ที่จะทำให้ JD สามารถเสนอขายสินค้าประเภทอื่น ๆ เพิ่มเติม หรือที่เรียกว่า cross sell ได้ง่ายขึ้น และสุดท้ายครับ คือสถานะทางการเงินที่ค่อนข้างมั่นคง JD มีกระแสเงินสดจากการดำเนินงานที่ดี มีโครงสร้างเงินทุนที่แข็งแกร่งทำให้เขามีธุรคาทนเพียงพอที่จะลงทุนในธุรกิจใหม่ ๆ หรือรับมือกับภาวะการแข่งขันที่รุนแรง รวมถึงช่วงที่เศรษฐกิจชะลอตัว ได้ดีกว่าคู่แข่งบางราย แล้วก็อย่างที่ว่าไปครับ การเริ่มขยายสินทรัพย์โลจิสติกไปต่างประเทศ ทั้งตะวันออกกลางทั้งยุโรป ก็อาจจะเป็นการสร้างคูเมืองแห่งใหม่นอกประเทศจีนในอนาคตได้ด้วยครับ
ใช่ค่ะ คูเมืองเหล่าเนี้ยโดยเฉพาะเรื่องโลจิสติกกับแบรนด์ที่น่าเชื่อถือเนี่ยถือว่าแข็งแกร่งมากจริง ๆ ค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงนะคะว่าคูเมืองพวกเนี้ยมันก็ไม่ได้สามารถปกป้องผลกระทบจากสงครามราคา ที่เน้นการอุดหนุนหนัก ๆ ได้ทั้งหมดนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ แม้ JD จะมีระบบขนส่งที่ดีเยี่ยมเลย แต่ถ้าคู่แข่งเสนอค่าส่งที่ถูกกว่ามาก ๆ หรือให้ส่วนลดทันทีที่มากกว่า ผู้บริโภคจำนวนไม่น้อยก็อาจจะเลือกความคุ้มค่าด้านราคาก่อนก็ได้ค่ะ การมีคลังสินค้า มีสต็อกแบบ วัน พี มันก็มีต้นทุนบริหารจัดการที่สูงนะคะ ซึ่งพอเจอกับการแข่งราคาที่มันบีบ margin เข้ามาเนี่ย มันก็กลายเป็นแรงกดดันสองด้านเลย ทั้งจากฝั่งรายได้แล้วก็ฝั่งต้นทุน คือคูเมืองมันช่วยให้ยืนหยัดได้ดีกว่าก็จริงค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้รับผลกระทบเลยนะคะ โดยเฉพาะในสนามรบที่ทุกคนพร้อมจะขาดทุนเพื่อแย่งส่วนแบ่งตลาดกันแบบนี้
อืม ครับแล้วในมุมของผู้บริหารล่ะครับเขามองสถานการณ์นี้ยังไง แล้วก็วางกลยุทธ์รับมือไว้อย่างไรบ้างครับ จากการสื่อสารของ ซี อี โอ คนปัจจุบันนะครับ คุณแซนดี้ชูเนี่ยดูเหมือนว่าแนวทางจะค่อนข้างชัดเจนครับ คือในปีนี้บริษัทจะมุ่งเน้นไปที่การเพิ่มจำนวนผู้ใช้งาน หรือ user growth แล้วก็การเพิ่มความถี่ในการซื้อของลูกค้าเดิมหรือ purchase frequency เป็นหลักเลย ควบคู่ไปกับการลงทุนวางรากฐานโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับธุรกิจ Instant Retail ให้มันพร้อมใช้งาน แม้ว่าจะทราบดีนะครับว่ากลยุทธ์นี้จะส่งผลกระทบต่อตัวเลขกำไรในระยะสั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ทิ้งการลงทุนในต่างประเทศนะครับ ยังคงเดินหน้าขยายธุรกิจ ขยายโครงสร้างพื้นฐานทั้งในยุโรป ตะวันออกกลางอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นอีกหนึ่งเครื่องยนต์ในการสร้างการเติบโต แล้วก็กระจายแหล่งที่มาของกำไรในระยะยาวครับ
อันเนี้ยเป็นการวางเดิมพันเพื่ออนาคตอย่างชัดเจนเลยค่ะ เป็นการยอมรับความเจ็บปวดระยะสั้น ซึ่งก็สะท้อนออกมาในรูปของ Margin ที่ลดลงนั่นแหละค่ะ เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่าในระยะยาวก็คือการสร้างการเติบโต แล้วก็ช่วงชิงส่วนแบ่งตลาดในธุรกิจใหม่ๆ ที่เขามองว่ามีศักยภาพสูง อย่าง Instant Retail กับ Food Delivery ซึ่งอาจจะกลายเป็นแหล่งรายได้สำคัญในอนาคตได้ ขณะเดียวกันก็พยายามสร้างฐานที่มั่นใหม่ๆ ในตลาดต่างประเทศ เพื่อลดการพึ่งพาตลาดจีนที่การแข่งขันมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ มันคือความพยายามในการสร้างสมดุลระหว่างการลงทุนเพื่อโตในวันนี้ กับการรักษาเสถียรภาพแล้วก็ความสามารถในการทำกำไรของธุรกิจในวันข้างหน้าค่ะ
ที่เราต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด มีประเด็นไหนบ้างครับที่น่ากังวลเป็นพิเศษ ความเสี่ยงแรกเลยที่เห็นได้ชัดเจน แล้วก็กำลังส่งผลกระทบโดยตรงในตอนนี้เลย ก็คือสงครามราคาครับ ในสมรภูมิ Instant Retail และ Delivery การแข่งขันที่รุนแรงมาก ๆ ระหว่าง JD.com Alibaba แล้วก็ Meituan เนี่ยทำให้เกิดการทุ่มเงินอุดหนุนมหาศาลเลย มีการคาดการณ์จากนักวิเคราะห์นะครับว่าทั้ง สาม ค่ายนี้อาจจะต้องใช้เงินรวมกันในหลัก หนึ่งจุดหก ถึง สอง แสนล้านหยวน ในช่วง สิบสอง ถึง สิบแปด เดือนข้างหน้า เพื่อจะรักษาแล้วก็แย่งชิงส่วนแบ่งตลาดกัน ซึ่งเม็ดเงินจำนวนมหาศาลขนาดนี้ มีความเสี่ยงสูงมากที่จะกดดันผลกำไรของ JD ต่อไปอีก แล้วก็ทำให้การฟื้นตัวของอัตรากำไรโดยรวมล่าช้าออกไปอีกครับ ความเสี่ยงถัดมาคือประเด็นเรื่องกฎระเบียบจากทางการจีนครับ มีข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการร่างกฎเกณฑ์ใหม่ๆ ที่มุ่งเน้นเรื่องความโปร่งใสด้านราคาบนแพลตฟอร์ม e-commerce แม้ว่าในระยะยาวกฎเกณฑ์พวกนี้อาจจะส่งผลดีต่อระบบโดยรวมทำให้การแข่งขันเป็นธรรมมากขึ้นนะครับ แต่ในระยะสั้นเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบต่อกลยุทธ์การให้ส่วนลด หรือการทำโปรโมชั่นบางรูปแบบ ที่ผู้เล่นในตลาดเคยใช้กันอยู่ ซึ่งอาจจะจำกัดความสามารถในการกระตุ้นยอดขายได้ครับ ความเสี่ยงที่ สาม คือความเสี่ยงในการดำเนินธุรกิจใหม่ หรือ execution risk โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดส่งอาหารหรือ food delivery ซึ่งเป็นสมรภูมิที่มีเจ้าถิ่นเดิมที่แข็งแกร่งมากๆ แล้วก็มีเครือข่ายครอบคลุมอย่าง Meituan กับ Ele.me อยู่แล้ว JD.com ยังถือว่าเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ในตลาดนี้นะครับ และยังต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าจะสามารถสร้างธุรกิจที่ทำกำไรต่อหน่วย หรือ Unit Economics ได้จริงหรือเปล่า คือสามารถทำกำไรจากการส่งอาหารแต่ละครั้งได้ไหม หลังจากหักต้นทุนต่างๆ แล้ว แล้วจะสามารถรักษาส่วนแบ่งตลาดที่ได้มาจากการอุดหนุนช่องแรกไว้ได้หรือเปล่า โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาการเผาเงินไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีกำหนด และสุดท้ายครับ ความเสี่ยงจากภาพรวมเศรษฐกิจของจีนเอง ถ้าเศรษฐกิจชะลอตัวลง กำลังซื้อผู้บริโภคลดลง การจะผลักดันยอดขายในกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือย หรือ discretionary goods ซึ่งมักจะมีmargin สูงกว่า ก็จะทำได้ยากขึ้น ในขณะที่สินค้าจำเป็นหรือ non-discretionary goods แม้จะยังขายได้ แต่ก็มีอัตรากำไรที่ต่ำกว่า ซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความสามารถในการทำกำไรโดยรวมของบริษัทได้ครับ
เห็นด้วยเลยค่ะว่าความเสี่ยงเรื่องสงครามราคาเนี่ยเป็นประเด็นที่น่ากังวลที่สุดในระยะสั้นถึงกลางเลยค่ะ เพราะมันส่งผลกระทบโดยตรงต่อ bottom line เลย และที่สำคัญคือมันยังไม่มีความชัดเจนเลยนะคะว่าจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ แล้วก็จะรุนแรงแค่ไหน การที่ความเสี่ยงต่างๆ เหล่านี้ ทั้งสงครามราคา ความไม่แน่นอนด้านกฎระเบียบ ความเสี่ยงในการขยายธุรกิจใหม่ แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นพร้อม ๆ กัน ยิ่งเป็นการเพิ่มระดับความไม่แน่นอนให้กับแนวโน้มผลประกอบการของ JD.com ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้านี้อย่างมากเลยค่ะ
อืม ครับ เมื่อพิจารณาปัจจัยบวกลบทั้งหมดแล้ว ลองมาดูในมุมมองด้านมูลค่าหรือ valuation กันบ้างครับ ณ ปัจจุบันนะครับ ข้อมูลณวันที่ แปด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ราคาหุ้น JD.com ที่ซื้อขายในตลาดสหรัฐ หรือ ADR เนี่ย อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ สถานการณ์ก็เป็นอย่างที่เราคุยกันมาครับ คือรายได้โตแข็งแกร่งมาก แต่กำไรกลับหดตัวลงอย่างมีนัยสำคัญเลย เนื่องจากการลงทุนหนักในธุรกิจใหม่ๆ ตลาดเองก็ดูเหมือนจะกำลังชั่งน้ำหนักอย่างหนักเลยครับ ระหว่างโอกาสการเติบโตในอนาคตที่อาจจะมาจากการลงทุนเหล่านี้ กับผลกำไรที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดในปัจจุบัน นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็มองไปในทิศทางเดียวกันครับ คือผลงานด้านยอดขายหรือ top line เนี่ยดีกว่าที่คาดไว้ แต่ผลกำไร bottom line กลับต่ำกว่าคาด แล้วแรงกดดันจากสงครามเงินอุดหนุน ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องจับตามองต่อไปครับ
ลงทุนเน้นคุณค่าหรือ value investor VI ที่มีความระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ในสถานการณ์แบบนี้ เราอาจจะต้องตั้งสมมุติฐานที่เอ่อค่อนข้างอนุรักษ์นิยมหรือ conservative พอสมควรเลยค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ เราอาจจะคาดการณ์ว่าในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้า รายได้ของ JD อาจจะเติบโตได้ในระดับเลขหลักเดียว ตอนปลายๆหรืออาจจะแตะเลข สอง หลักต้นๆ ได้บ้าง โดยอาศัยฐานธุรกิจเดิมที่แข็งแกร่งในกลุ่มสินค้าจำเป็น แล้วก็โมเดล หนึ่งพี เป็นหลัก บวกกับความเป็นไปได้ที่ธุรกิจ Instant Retail จะเริ่มทำกำไรได้ในเมืองใหญ่ ๆ ที่มีฐานลูกค้าหนาแน่น แล้วก็ธุรกิจโลจิสติกในต่างประเทศ เริ่มสร้างรายได้เข้ามาสนับสนุนค่ะ ในแง่ของการประเมินมูลค่า ด้วยสถานะเป็นผู้นำตลาดที่มีสินทรัพย์ที่จับต้องได้อย่างระบบโลจิสติกส์นะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็กำลังเผชิญกับสงครามราคาที่รุนแรง เราอาจจะพิจารณาให้ค่า multiple อย่าง พี อี ratio หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไร ซึ่งเป็นตัววัดความคาดหวังของตลาดต่อกำไรในอนาคตนะคะ ที่ระดับประมาณ สิบสี่ถึงสิบแปด เท่า แต่ที่สำคัญเลยคือต้องคำนวณบนฐานของกำไรปกติ หรือกำไรในสภาวะที่ไม่มีการทุ่มเงินอุดหนุนหนักผิดปกติเหมือนในช่วงนี้ค่ะ แต่หัวใจสำคัญของการลงทุนแบบ วี ไอ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มีความไม่แน่นอนสูงแบบนี้นะคะ คือการมีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย หรือ margin of safety ที่เพียงพอค่ะ ด้วยความเสี่ยงจากสงครามราคาที่ไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่ แล้วก็ความเสี่ยงในการทำให้ธุรกิจใหม่ทำกำไรได้จริง นักลงทุนที่ระมัดระวังอาจจะต้องการ moat ที่หนากว่าปกติทั่วไปค่ะ อาจจะเริ่มให้ความสนใจเมื่อราคาหุ้นปรับตัวลดลงมาจน พี อี ที่คำนวณบนฐานกำไรปกติ อยู่ในระดับประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เท่าหรือต่ำกว่านั้น หรืออาจจะพิจารณาจากตัวชี้วัดอื่น เช่น อี วี EBITDA ที่ต่ำกว่า เจ็ด เท่า หลังจากที่สถานการณ์การเผาเงินเริ่มคลี่คลายลงแล้วค่ะ กลยุทธ์ที่อาจจะเหมาะสมในภาวะแบบนี้นะคะ อาจจะไม่ใช่การทุ่มเงินลงทุนทั้งหมดในครั้งเดียว แต่เป็นการปล่อยให้เวลาและวินัยในการลงทุนเป็นตัวควบคุมความเสี่ยง ซึ่งอาจจะหมายถึงการทยอยสะสมเมื่อราคาหุ้นปรับตัวลงมาอยู่ในระดับที่น่าสนใจ และมีส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยตามเกณฑ์ที่เราตั้งไว้นะคะ ถ้าจะเปรียบเทียบกับแนวคิดของวอร์เรน บัฟเฟตที่ว่าการซื้อธุรกิจที่ยอดเยี่ยมในราคาที่สมเหตุสมผล คือการลงทุนที่ดีในระยะยาว ก็ยังคงเป็นจริงนะคะ แต่ในสนามรบที่กำลังทุบราคาแข่งกันอย่างดุเดือดแบบนี้ เราในฐานะนักลงทุนก็ควรจะเรียกร้องราคาที่สมเหตุสมผลนั้น ให้มีส่วนลด หรือส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยที่มากกว่าปกติ เพื่อรองรับความผันผวนและความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ
ครับ ฟังดูเป็นสถานการณ์ที่ท้าทาย แล้วก็มีความไม่แน่นอนสูงทีเดียวเลยครับ แล้วพอจะมีปัจจัยอะไรบ้างไหมครับ ที่อาจจะเข้ามาช่วยพลิกสถานการณ์ให้ดีขึ้น หรือทำหน้าที่เป็นตัวเร่งมูลค่า หรือ what could go right ให้กับ JD.com ได้บ้างครับ ปัจจัยแรกที่หลายคนอาจจะคาดหวังกันนะครับ ก็คือการเข้ามามีบทบาทของทางการจีน หรือหน่วยงานกำกับดูแล ถ้าหากว่ามีกฎระเบียบที่ชัดเจนออกมาเพื่อควบคุม หรือลดความแรงแรงของสงครามราคาที่กำลังเกิดขึ้น เช่นมีการกำหนดกติกาเกี่ยวกับการใช้คูปองส่วนลดที่เข้มงวดขึ้น หรือการบังคับใช้ความโปร่งใสเกี่ยวกับค่าธรรมเนียมต่างๆ ก็อาจจะช่วยลดแรงกดดันต่ออัตรากำไรในธุรกิจ Delivery และก็ Instant Retail ลงได้บ้างครับ ปัจจัยที่ สอง คือความสำเร็จในการทำให้ธุรกิจ Instant Retail สามารถไปถึงจุดคุ้มทุนได้เร็วกว่าที่ตลาดคาดการไว้ โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ ๆ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าความถี่ในการสั่งซื้อของผู้บริโภคเพิ่มขึ้น ขนาดตะกร้าสินค้าต่อออเดอร์ใหญ่ขึ้น หรือมีการบริหารจัดการไรเดอร์และก็ต้นทุนการจัดส่งที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น จนทำให้กำไรต่อหน่วยหรือ Unit Economics ปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ปัจจัยที่ สาม คือความสำเร็จของธุรกิจในต่างประเทศครับ หากการลงทุนในศูนย์โลจิสติกส์ที่ตะวันออกกลางทั้งดูไบ อาบูดาบี หรือบริการ J Express ในซาอุ หรือแพลตฟอร์ม Joybuy ในยุโรป เริ่มแสดงให้เห็นถึงการเติบโตของรายได้ แล้วก็สามารถสร้างผลกำไรได้จริงในบางพื้นที่ ก็จะเป็นการพิสูจน์ว่า JD สามารถสร้างแหล่งรายได้ใหม่ที่ไม่ต้องพึ่งพาการแข่งขันด้วยการอุดหนุนอย่างรุนแรงเหมือนในตลาดจีนได้ครับ และสุดท้ายครับ หากความแข็งแกร่งของแบรนด์ JD ในด้านความน่าเชื่อถือ สินค้าของแท้ แล้วก็บริการหลังการขาย ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่ดึงดูดให้ลูกค้ากลุ่มที่ซื้อสินค้าจำเป็นหรือ non-discretionary เนี่ยยังคงซื้อซ้ำอย่างสม่ำเสมอ ก็จะช่วยรักษาฐานกำไรของบริษัทให้มีความมั่นคง แล้วก็ลดความผันผวนจากผลกระทบของการแข่งขันในธุรกิจใหม่ ๆ ได้ครับ
ปัจจัยบวกเหล่านี้ล้วนมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นค่ะ แต่ส่วนใหญ่ต้องอาศัยเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำให้ธุรกิจใหม่อย่าง Instant Retail สามารถทำกำไรได้อย่างยั่งยืน แล้วก็การสร้างความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมในตลาดต่างประเทศ ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาในการสร้างเครือข่ายแล้วก็ฐานลูกค้าค่ะ ส่วนการเข้ามาแทรกแซงของภาครัฐ เพื่อควบคุมสงครามราคานั้น เป็นปัจจัยที่คาดเดาได้ยากกว่าค่ะ แต่ถ้าเกิดขึ้นจริง ก็น่าจะเป็นผลบวกอย่างมีนัยสำคัญต่อภาพรวมของอุตสาหกรรมเลย ไม่ใช่แค่ JD.com รายเดียวนะคะ
ครับ ก่อนที่เราจะสรุปการเจาะลึกในวันนี้นะครับ ลองมาทบทวนคำถามสำคัญสำคัญที่อาจจะใช้เป็น checklist ส่วนตัว ก่อนตัดสินใจลงทุนในสถานการณ์แบบนี้กันดูนะครับ ข้อแรกเลย เราเข้าใจกลไกแล้วก็โครงสร้างต้นทุนของธุรกิจ e-commerce ทั้งแบบ หนึ่งพี ทั้ง สามพี หรือ Marketplace ดีพอหรือยังครับ เราเข้าใจความซับซ้อนแล้วก็ต้นทุนที่แท้จริงของธุรกิจ Instant Retail กับ Food Delivery รวมถึงระบบโลจิสติกส์ขนาดใหญ่ของ JD หรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับขอบเขตความเข้าใจหรือ Circle of Competence ของเรานะครับ ข้อ สอง เรามองเห็นจุดแข็งหรือ moat ที่ชัดเจน จากระบบโลจิสติกส์และก็แบรนด์ที่น่าเชื่อถือแล้ว แต่เราเข้าใจถึงข้อจำกัดของคูเมืองเหล่านี้ ในการต้านทานสงครามราคาที่ใช้การอุดหนุนเป็นอาวุธหลักด้วยหรือเปล่าครับ ข้อ สาม เราได้ติดตามแนวทางการบริหารงานของผู้บริหารในการพยายามสร้างสมดุลระหว่างการลงทุนเพื่อการเติบโตระยะยาว กับการรักษาผลกำไรระยะสั้นหรือไม่ แล้วเราได้ติดตามความคืบหน้าแล้วก็ผลลัพธ์ของการลงทุนในต่างประเทศอย่างใกล้ชิดหรือเปล่าครับ อันนี้เป็นการประเมิน management ข้อ สี่ เราได้เฝ้าติดตามตัวเลขสำคัญสำคัญที่สะท้อนสุขภาพของธุรกิจอย่างสม่ำเสมอหรือไม่ครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตรากำไรของ JD Retail ตัวเลขผลขาดทุนจำนวนออเดอร์ของ JD Takeaway ต้นทุนเงินอุดหนุนต่อออเดอร์ อัตราการใช้ประโยชน์จากสินทรัพย์โลจิสติกส์ และก็ที่สำคัญเลยคือ สถานะกระแสเงินสดของบริษัท อันนี้คือการติดตาม Key Metrics นะครับ และสุดท้ายเรากำลังมองหาโอกาสในการลงทุน เมื่อราคามันสะท้อนความเสี่ยง ความกังวลต่างๆ ไปมากพอแล้วหรือยัง แล้วเรามีวินัยในการใช้กลยุทธ์การทยอยลงทุน เพื่อบริหารความเสี่ยงแทนที่จะไล่ตามราคา ในภาวะที่ตลาดยังผันผวนสูงอยู่หรือเปล่าครับ อันนี้คือการประเมิน margin of safety
ค่ะ ถ้าจะให้สรุปภาพรวมในตอนนี้นะคะ JD.com ยังคงเป็นธุรกิจที่มีการดำเนินงานพื้นฐานที่แข็งแกร่งค่ะ มีคูเมืองที่สำคัญแล้วก็จับต้องได้จริงจากระบบโลจิสติกที่เหนือกว่าคู่แข่งหลายราย แล้วก็ความน่าเชื่อถือของแบรนด์ในเรื่องสินค้าของแท้แล้วก็บริการค่ะ อย่างไรก็ตามในขณะนี้อุตสาหกรรม e-commerce แล้วก็ Delivery ในจีนกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ท้าทายอย่างยิ่งเลยค่ะ สงครามราคาที่ดุเดือด มีแนวโน้มที่จะยังคงดำเนินต่อไปอีกอย่างน้อยๆก็ สี่ถึงแปด ไตรมาสหรืออาจจะนานกว่านั้น ซึ่งก็จะยังคงกดดันความสามารถในการทำกำไรของบริษัททำให้การเติบโตของกำไรไม่เป็นเส้นตรงเหมือนในอดีต แล้วก็มีความผันผวนสูงค่ะ ดังนั้นการพิจารณาลงทุนใน JD.com ณช่วงเวลานี้นะคะจำเป็นต้องอาศัยความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในพลวัตการแข่งขันปัจจุบัน และที่สำคัญอย่างยิ่งเลยคือต้องเรียกร้องส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยหรือ margin of safety ที่มากเพียงพอค่ะ บางทีอาจจะต้องอดทนรอให้ราคาหุ้นปรับตัวลงมา สะท้อนความเสี่ยงและความกังวลของตลาดไปมาก ๆ เสียก่อน
สงครามราคาในประเทศที่ดุเดือด และก็การเร่งขยายธุรกิจไปต่างประเทศอย่างต่อเนื่องนะครับคำถามสำคัญที่ยังคงอยู่ก็คือ JD.com กำลังวางเดิมพันอนาคตของตัวเองไว้กับกลยุทธ์ใดเป็นหลักกันแน่ ระหว่างการยอมเจ็บปวดในระยะสั้น เพื่อเป้าหมายในการครองส่วนแบ่งตลาดที่ใหญ่ขึ้นในสมรภูมิ Delivery Instant Retail ภายในประเทศ หรือว่าเป็นการพยายามสร้างฐานที่มั่นแห่งใหม่ในต่างแดน เพื่อแสวงหาการเติบโตที่อาจจะยั่งยืนกว่า และก็มีอัตรากำไรที่ดีกว่าในระยะยาว นี่คือโจทย์ใหญ่ที่เราคงต้องขบคิด แล้วก็ติดตามหาคำตอบกันต่อไปครับ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้กดติดตามช่อง TigerReview ไว้เลยครับ และอยากให้ทำคลิปแบบไหน พูดเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ แล้วเจอกันในตอนต่อไปครับ